OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Lewandowski นะ ตัวล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับผมมานะ Lewan ไม่มี boost นะอ๋อเดี๋ยวนะ เก้าเก้าเองเหรอ เก้าเก้า goal poacher แต่เลวานส่วนใหญ่ก็ goal poacher หมดแหละนะครับผม โอ้โห เก้าเก้าเหรอ ผมว่ายังยังสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้ ตัวนี้ร้อยหนึ่งโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ถ้าเทียบกับตัวเก่าคือตัวเก่าดีกว่าเยอะเลยอะนะ ทั้งลูกโหม่งทั้งจบสกอร์หาช่องอย่างเงี้ย ตัวเก่าดีกว่าเยอะเลยว่ะ ตัวล่าสุดจะได้ได้ครองบอลนิดหน่อย ได้ โอ้โห ได้ stamina เหรอ อืม ถือว่ายังไม่โดนนะเวอร์ชันนี้ ยังไม่โดน ยังไม่โดน หนึ่งร้อย โอ้โห หลักๆคือจบสกอร์กับหาช่องเนี่ย ยังสู้ตัวอื่นไม่ได้ แต่มันก็ยังดีอยู่ แต่ยังมีมัน มันเป็นเวอร์ชันอื่นที่ดีกว่าไง ปัญหา อืมเวอร์ชันนี้ เก้าห้า เหมือนกัน เก้าเก้า เหมือนกัน โอ้โห อือหือ ได้กระโดด โอ้โหจริงๆนะ ยังหวะยังสู้ตัวอื่นไม่ได้นะ ตัวล่าสุดเนี่ย ก็อย่างว่ามันคือมันอายุมันเยอะแล้วผมว่านะ อายุมันเยอะแล้วมันก็ drop ลงเรื่อยๆนะ นะ drop ลงเรื่อยๆ ตัวนี้ โอ้โหหนักไปเลยนะครับผม นะ ได้ stamina เหรอ ก็ยังดีที่ได้เกมรุกแต่อื้อหืออื้อหือยังว่ะ ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดสำหรับเลวาน แต่มันก็ โอ้โห จบสกอร์กับหาช่องเนี่ยเวอร์ชันอื่นดีกว่าแบบเยอะมากเลยอะตัวล่าสุดจะได้ stamina เหรอปัญหาคือ stamina เนี่ย อือหือเอาเอาจริงก็ โอ้โห โอ้โห เลวาน ตัวฟรี ตัวฟรีมีเวอร์ชันไหนบ้าง เวอร์ชันนี้แน่ๆฟรีละหนึ่งนะ เวอร์ชันนี้ฟรีละหนึ่ง เก้าแปดกับเก้าเก้าเหรอ เช็คเก้าแปดหาช่องดีกว่านะ ดีกว่าเยอะด้วย นะฮะ แต่ถ้าโดยรวมจริงก็ ก็แอบสูสีนะเนี่ย เอาจริง สูสี ตัวล่าสุดจะได้พลังการยิง ได้ครองบอลจับบอลที่ดีกว่า โอ้โห แต่หาช่องตัวเก้าแปดไม่ดีกว่าเยอะเลยอะนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเลวาน คือมันไม่ค่อยมีทีเด็ดสักเท่าไหร่นะครับผม มันไม่ค่อยมีทีเด็ดนะสำหรับตัวล่าสุดอะนะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's